Loneliness has followed me my whole life, everywhere. Bars and cars, sidewalks, stores, everywhere. There's no escape. I'm God's lonely man.
You look lonely. I can fix that.
ความเหงา มันเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นได้กับเราทุกคนครับ เรียกได้ว่าไม่มีมนุษย์คนไหนที่เกิดมาบนโลกนี้แล้วไม่เคยรู้สึกเหงาเลย เพราะความเหงามันเป็นหนึ่งในการทำงานของร่างกายครับ คล้ายๆกับความหิว ความหิวมันทำให้ร่างกายมีชีวิตรอด มันทำให้เราอยากกินอาหารดีๆ เพื่อเติมเต็มความต้องการทางด้านกายภาพของร่างกายเรา แต่ความเหงาเนี่ยมันทำให้เรามีความต้องการทางสังคม ทำให้เราได้ใช้เวลาร่วมกับคนอื่น เพราะคนเราเป็นสัตว์สังคม การมีความผูกพัน มีกิจกรรมต่างๆกับคนอื่น มันถือว่าเป็น mechanic หนึ่งที่มีความสำคัญกับการเอาชีวิตรอดของเราเลยทีเดียว ซึ่งเรามักจะมองความเหงาในแง่ลบ เพราะความเหงามันก็มีผลแง่ลบจริงๆในหลายๆมุม เช่น มันส่งผลกับด้านความเครียดของร่างกาย ส่งผลกับระบบหัวใจ หลอดเลือด กระทบไปยังภูมิคุ้มกันร่างกายเลยทีเดียว แต่ในทางกลับกันความเหงามันก็มีข้อดีเหมือนกัน เช่นบางเวลาเนี่ยมันก็ทำให้เราได้สะท้อนตัวเอง เหมือนตอนที่เราวิ่งคนเดียว เราได้ตกตะกอนได้คิดกับตัวเอง หรือบางทีมันก็กระตุ้นความคิดสร้างสรรค์นะครับ อย่างเช่นศิลปินบางคนก็รักการสันโดษและสร้างผลงานดีๆออกมา อีกแง่หนึ่งความเหงามันก็เพิ่มความมั่นใจให้กับร่างกายเรา เหมือนตอนที่เราได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดคนเดียว มันก็ทำให้เรามีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ความเหงาในโลกภาพยนตร์มันอาจจะไม่ใช่ประเด็นหรือธีมที่อยู่ในกระแสหลักครับ เพราะมันไม่ได้หวือหวา ไม่ได้ดราม่าเร้าอารมณ์ แต่ยังไงซะ ความเหงามันก็เป็นประสบการณ์หนึ่งที่เรามีร่วมกันครับ เป็นสิ่งที่เราเข้าใจได้ไม่ยาก ประเด็นความเหงาเนี่ยมันก็เลยถูกนำมาเล่าในหลายๆครั้ง ผมอ้างอิงจากบทความของจอห์น จี แมกรอที่ว่าด้วยเรื่องของธรรมชาติและรูปแบบของความเหงา เขาได้ขยายความว่าความเหงาเนี่ยมันมีรูปแบบและธรรมชาติที่แตกต่างกันหลายอัน ซึ่งผมก็ได้หยิบหนังบางเรื่องมาเล่าที่สะท้อนภาพความเหงาเหล่านั้น
Oh, you don't even smile.
ความเหงาแบบแรก existential loneliness ความเหงาของการดำรงอยู่ มันเป็นความรู้สึกเหงาที่ก่อตัวมาจากวิกฤตบางช่วงของชีวิตของเรา บางจังหวะชีวิตเนี่ยเราก็สงสัยว่าความหมายของชีวิตเรามันคืออะไรกัน เป้าหมาย แรงจูงใจต่างๆ มันอาจจะเบลอเห็นภาพไม่ชัด มันก็ทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยวตามมา ความรู้สึกเหงาโดดเดี่ยวแบบนี้ครับ มันอาจจะมาจากปัญหา midlife crisis แบบที่ตัวละครอย่างบ๊อบกำลังประสบพบเจอ บ๊อบคือนักแสดงวัยกลางคนครับที่ต้องบินไปถ่ายทำโฆษณาเครื่องดื่มที่ประเทศญี่ปุ่น แม้เขาจะเป็นดาราประสบความสำเร็จมีครอบครัว แต่มันก็ไม่ยากครับที่คนในวัยนี้จะมีปัญหาความสับสนในตัวเอง เกิดวิกฤตวัยกลางคนขึ้น ทั้งความสับสนในตัวเองของบ๊อบ และเมืองที่เต็มไปด้วยแสงสีอย่างโตเกียว รวมถึงด้านภาษาและวัฒนธรรมที่ตัวเขาเองก็เข้าไม่ถึง มันก็ยิ่งสร้างความรู้สึกแปลกแยกให้กับตัวบ๊อบมากขึ้น จนบ๊อบได้มาเจอกับชาลอตนักเรียนปรัชญาจบใหม่ ชาลอตเป็นแฟนกับช่างภาพคนหนึ่งครับที่ต้องเดินทางมาทำงานที่โตเกียว และชาลอตก็ได้ติดสอยห้อยตามมาด้วย ตัวชาลอตเองก็รู้สึกเปล่าเปลี่ยวกับเมืองที่เขารู้สึกไม่คุ้นเคยเช่นกัน ความสัมพันธ์ของบ๊อบและชาลอตก็ได้พัฒนาขึ้น มันอาจจะไม่ใช่รูปแบบของชู้สาว แต่มันเป็นคนเหงาสองคนที่ได้มาเจอกัน ได้แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน มันก็ทำให้สองคนนี้ได้เข้าใจอะไรบางอย่างร่วมกันมากขึ้น ผู้กำกับอย่างโซเฟียคอปโปลาได้ใช้เมืองโตเกียว เป็นเหมือนตัวละครสำคัญที่เล่าว่าเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยแสงสีเนี่ย มันก็ไม่อาจพรากความเหงาไปจากใจของใครบางคนได้ Social Alienation ความเหงาแบบ Social Alienation หรือการปลีกตัวจากสังคมเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่ใครสักคนอาจจะรู้สึกไม่ได้เป็นหนึ่งเดียวกับสังคม รู้สึกแปลกแยก เป็นคนนอก ทำให้ความรู้สึกเหงาและโดดเดี่ยวมันก่อตัวขึ้นมา มันก็เป็นอีกปมหนึ่งที่เราอาจจะเห็นบ่อยในหนัง อย่างเช่นเรื่อง Taxi Driver Taxi Driver พาเราไปสำรวจกับความเหงาในถนนกลางกรุงนิวยอร์กกับเรื่องราวของคนคนหนึ่งที่ชื่อว่า Travis Bickle เขาเป็นอดีตทหารผ่านศึกที่ผันตัวมาเป็นคนขับแท็กซี่ หนังพยายามให้เราเห็นว่าตัวทาวิสเองเนี่ยเขาก็ต้องการความสัมพันธ์เป็นคนสำคัญของใครสักคนเหมือนกัน เรียกได้ว่าความเหงาหรือความอยากเป็นคนสำคัญเนี่ยมันคืออีกหนึ่งสิ่งที่ผลักให้เรื่องราวต่างๆ มันดำเนินไป แต่ในทางกลับกัน รถแท็กซี่มันก็เป็นอีกสัญญาหนึ่งที่สะท้อนภาพของการเป็นข้อต่อหรือช่องว่างของสังคมครับทราวิสบนรถแท็กซี่ก็เป็นเหมือนผู้สำรวจ เป็นแค่ผู้เฝ้ามองความเป็นไปของผู้คนทำให้เขารู้สึกไม่ได้สำคัญอะไรกับสังคมครับ ในขณะเดียวกัน moment บนรถแท็กซี่ มันก็ทำให้ทาวิสรู้สึกถึงความเป็นคนนอก ความรู้สึกต่างๆ เหล่านั้นมันนำมาซึ่งความเหงาที่มันแปลกแยกจากสังคม หนังเรื่อง Taxi Driver ในความคิดผมอาจจะตั้งคำถามเกี่ยวกับโครงสร้างสังคมรูปแบบใหม่ มันอาจจะทำให้เกิดความรู้สึกปลีกตัวของปัจเจกมากขึ้น เกิดเป็นความเหงาที่มันซับซ้อนขึ้นตามมา มันอาจจะซับซ้อนไปถึงขั้นมีความสัมพันธ์กับ เอ ไอ แบบเรื่องนี้ครับ ท่ามกลางโลกสมัยใหม่ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยี ทิโอดอร์ก็เป็นอีกคนหนึ่งครับที่พบเจอกับความเหงาเหมือนกัน ภาพความเหงามันถูกตอกย้ำด้วยอาชีพของทิโอดอร์ครับที่เป็นนักแต่งคำคม แต่งคำอวยพรลงในจดหมาย เขาสรรหาคำที่มันอบอุ่นหัวใจให้กับคนอื่น แต่ในทางกลับกันเนี่ยตัวเขาเองก็มีช่องว่างในใจที่เต็มไปด้วยความเหงาเหมือนกัน จนทีโอดอร์ได้มาเจอกับซาแมนธาปัญญาประดิษฐ์ที่เขารู้สึกดีเมื่อได้คุยด้วย ทั้งทีโอดอร์แล้วก็ซาแมนธาพัฒนาความสัมพันธ์ในรูปแบบของคนและ เอ ไอ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ มันก็เป็นการตั้งคำถามกับคนดูครับ ว่าในยุคหนึ่ง เอ ไอ จะมีผลต่อมุมมองความสัมพันธ์ของมนุษย์เราไหม แล้วมันจะเปลี่ยนความสัมพันธ์ของมนุษย์ด้วยกันไปยังไง ซึ่งสุดท้ายแล้วมนุษย์ก็คงต้องการใครสักคนอยู่ดี คนนั้นมันจะถูกแทนที่ด้วย เอ ไอ ได้หรือเปล่า ถ้าพูดถึงความเหงาในโลกอนาคต ผมก็อดคิดถึงอีกเรื่องไม่ได้ครับ นั่นคือเรื่อง bladerunner จริงๆ แล้วซีรีส์ bladerunner เนี่ยถือว่าทำได้ดีทั้งสองภาคเลยครับ ภาคแรกก็เป็นหนังที่ทำได้ดีมาก ถือว่าเป็น masterpiece ของหนังแนว futuristic cyberpunk โลกอนาคตอะไรแบบนี้เลย ภาค สองพันสี่สิบเก้า ก็ได้ต่อยอดการเล่าเรื่องโลกอนาคตที่เต็มไปด้วยความเหงาขึ้นไปอีก ประเด็นใหญ่ของเรื่องมันคือการค้นหาตัวตนว่า K หรือพระเอกของเราเนี่ยเป็นใคร เป็นคนหรือเป็น replicant หรือเป็นอะไรกันแน่ ความเหงามันอาจจะไม่ใช่ธีมใหญ่ของเรื่องก็จริง แต่ความเหงามันก็ถูกสะท้อนผ่านการเล่าเรื่องได้เป็นอย่างดี ผ่าน mood and tone ทั้งภาพและเสียงที่ทำให้ความรู้สึกของตัวละครมันชัดเจนยิ่งขึ้น ทำให้ความรู้สึกของผมที่ได้ดูเรื่องนี้เนี่ยมันโดดเด่นแล้วก็น่าจดจำ อีกแง่มุมความเหงาที่มันยิ่งใหญ่มากขึ้น ขอเรียกมันว่า Cosmic loneliness หนังเรื่อง Gravity พาเราไปสำรวจกับความสวยงามของอวกาศ มันก็มาพร้อมกับความกว้างใหญ่เกินกว่าเราจะจินตนาการได้ ตอนผมดูหนังเรื่องนี้ มันก็ทำให้ผมตั้งคำถามกับตัวเองเหมือนกันครับว่าจะเป็นยังไงถ้าเราได้ไปอยู่กับความกว้างใหญ่เหล่านั้น มันอาจจะทำให้ผมรู้สึกตัวเล็กนิดเดียว ในบางมุมก็แอบกลัว แล้วก็รู้สึกเคว้งคว้าง ในความกว้างใหญ่ที่มันมืดมิด แล้วก็ไร้เสียงของอวกาศ ถ้าจะให้นิยาม Cosmic loneliness เนี่ย มันก็คือความรู้สึกเหงา ความรู้สึกโดดเดี่ยว เมื่อได้เอาตัวเราไปเทียบกับบางสิ่งที่มันเหนือจินตนาการ อย่างอวกาศที่มันกว้างใหญ่ หรืออาจจะเป็นความรู้สึกเคว้งคว้าง เมื่อเราได้ลอยคออยู่กลางทะเลที่มองไปสุดสายตาก็ยังไม่เจออะไรนอกจากน้ำทะเล ความเหงาแบบต่อมา มันคือความสันโดษที่เราเลือกเอง จากหนังเรื่อง Into the Wild Into the Wild คือหนังที่เล่าเรื่องจากเค้าโครงความจริงครับของคริสโตเฟอร์แมคเคเลสผู้ที่ละทิ้งชีวิตดั้งเดิมทุกอย่างครับ ทิ้งทั้งการงาน ทิ้งครอบครัว และเลือกใช้ชีวิตที่สันโดษ หมุดหมายที่เขาต้องการเนี่ยคือการได้เดินทางแล้วก็ไปใช้ชีวิตที่阿拉สกาเขาทิ้งทุกอย่างครับ และออกเดินทางเพื่อหาความหมายบางอย่างของชีวิต ระหว่างทางเนี่ยเขาก็ได้พบกับเรื่องราวต่างๆ ที่ดีและไม่ดีมากมายครับ มันก็ทำให้เราได้เห็นอีกแง่มุมหนึ่งของความเหงา จุดจบของหนัง มันก็เป็นอีกใจความสำคัญครับ ที่คริสโตเฟอร์เขาได้ค้นพบ ผมจะ spoil นะครับ ก่อนที่คริสโตเฟอร์จะได้ลาโลกนี้ไป เขาก็ได้ทิ้งข้อความไว้ว่า ความสุขมันจะจริงแท้เมื่อเราได้แบ่งปัน ข้อความนี้มันก็อาจจะสะท้อนอะไรบางอย่างครับว่าตราบใดที่เรายังเป็นคนมีความคิดมีความรู้สึก ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นทั้งความเหงาความสันโดษต่างๆเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้เป็นธรรมดา ความเหงา ความสันโดษมันก็อาจจะมีทั้งข้อดีและไม่ดี แต่การที่มีคนรอบข้างให้ได้แชร์เรื่องราวต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะนำมาซึ่งความสุขบางอย่างให้กับตัวเราได้เช่นกัน ถ้าถามว่าทำไมเราบางคนถึงต้องการเสพเรื่องราวความเหงาในบางช่วงของชีวิต ผมคิดว่าสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหนังหรือหนังสือก็ตาม มันจำลองสถานการณ์ชีวิตของตัวละคร ที่เราก็อาจจะไม่ได้ happy มากนักตอนเราได้พบเจอประสบการณ์เหล่านั้น แต่ประสบการณ์ความเหงาในเรื่องแต่ง มันทำให้เราได้ลิ้มรสประสบการณ์ใหม่ๆ เอาความรู้สึกของเราไปใส่กับตัวละคร เมื่อหนังจบ หรือถึงหน้าสุดท้ายของหนังสือ เรื่องราวความเหงาเหล่านั้นก็จบลง แต่เราในฐานะคนดูหรือคนเสพก็ได้สัมผัสกับรสชาติที่มันแปลกใหม่ เพิ่มมิติทางอารมณ์ใหม่ๆ ที่ในชีวิตจริงเราอาจไม่มีวันได้เจอ